สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับเกโตออโต้คาร์ค่ะ วันนี้ค่ะเกจะพาทุกคนนะคะมาชมกับรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะบอกเลยว่าหลายคนตามหาเยอะมากนะคะ เป็นรถครอบครัวขนาดกลางๆ ขับขี่สะดวกสบายค่ะ ขับได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่กับ TOYOTA Avanza หนึ่งจุด ห้า G รถปี สิบเอ็ด นะคะ จด สิบสอง ค่ะ ราคาป้ายแดงนะคะจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สีเทาคันนี้นะคะ แต่สภาพยังดูใหม่อยู่เลยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกับโฉมด้านหน้ารถกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับตัวโครเมียมนะคะแล้วก็มาพร้อมกับช่องลมด้านล่างสีดำค่ะ ตัวไฟหน้าจะเป็นรูปแบบฮาโลเจน แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้ค่ะ สวยมากนี่คือโฉมด้านหน้านะคะบอกเลยว่าปีนี้ไม่สามารถลดความสวยของตัวรถได้เลยค่ะเอามานะคะต่อกันกับด้านข้างเลยสำหรับในส่วนของตัวล้อค่ะ ตัวนี้จะเป็นล้อนะคะแม็กจากทาง Toyota ขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ มาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ได้คันนี้ไปก็สามารถขับได้แบบสบายๆค่ะ ยังไม่ต้องเสียในเรื่องของแบบค่าใช้จ่าย หรือว่าเสียเวลาใดๆทั้งสิ้นค่ะ ต่อกันนะคะสำหรับในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ที่จับประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ และภายในนะคะต้องบอกว่าเป็นรถรูปแบบเจ็ดที่นั่งค่ะ ก็จะได้ความกว้างขวางแต่บอกเลยว่าคันนี้ก็จะมาพร้อมกับรูปทรงที่มีความกระทัดรัดด้วยนะคะขับขี่สะดวกสบายนั่นเองค่ะ มาต่อกันกับด้านท้ายรถนะคะสำหรับด้านท้ายก็จะมีกับไฟเบรกดวงที่สามค่ะ กระจกเป็นระบบไล่ฟ้าที่ปัดน้ำฝนนะคะแล้วก็มาดูกับด้านท้ายรถกันสักนิดหนึ่ง ตึงดึงอ่ะสุดยังยังไม่สุดอืดขึ้นไปค่ะ นี่นะคะ ด้านในนี่เลยสภาพดูใหม่นะบอกอะไรก็ดูใหม่นะคะ ทุกคนค่ะต้องบอกว่าด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่ในระดับหนึ่งในการวางของ แต่ถ้ายังไม่จุใจก็พับเบาะลงแบบนี้นะคะ กรณีที่ว่ายังมีคนนั่งตรงนี้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคนนั่งคุณก็สามารถพับเบาะฝั่งนี้ลงไปได้จ้ะพับให้ดู พับให้ดู พับยังไง พับแบบนี้ตึง หลังจากที่เราได้ทดลองดันจนคล่องแล้ว อ๋อ มันต้องใช้แรงนิดนึงนะคะ ไอ้เราก็คิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงตัวเล็กตลอดเลย แต่จริงๆก็คือสามารถพับเบาะขึ้นได้แบบนี้เลยค่ะทุกคนขานะคะ ก็จะเพิ่มพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระต่างๆ เอาจริงปะ จริงๆ ตอนแรกกับพับเบาะแถวสองก่อนอะง่ายแล้วจบแล้วเนี่ยตรงนี้มันก็จะดันมาโดยที่ไม่ต้องติดกับตรงนี้มากนะคะแถวสองก็สามารถพับเบาะได้แบบนี้เลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้นเลยค่ะนะคะนี่เลยแล้วก็พื้นเขาก็มีการแบบติดพงติดพรมในเรื่องของการวางของมาเรียบร้อยแล้ว แอบเห็นแถวที่สามเขาก็จะมีเป็นที่วางของที่วางแก้วทั้งซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะและนี่ก็คือรอบๆตัวรถค่ะเวลาปิดเบามากเลยอะปิดง่ายนะ นี่นะคะกับตัว TOYOTA Avanza หนึ่งจุดห้า G รถปี สิบเอ็ดจุดสิบสอง ค่ะ มาดูด้านในตัวรถกันค่ะทุกคนค่ะ ด้านในจะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ สภาพดูใหม่นะคะตัวเบาะนี่คือว้าวมากค่ะทุกคน เพราะเบาะที่ได้เนี่ยเป็นเบาะหนังนะคะสีดำสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดไม่มีรอยยับเลยจ้ะนะจ๊ะแล้วก็ตัวนี้นะคะตรงกลางก็จะมีเป็นเครื่องเล่นมีเดียนะคะรองรับแผ่น ดี ซี ดี ดี วี ดี ต่างๆ เล่น Audio Radio เชื่อมต่อนะคะกับตัวนะคะสมาร์ทโฟนได้ด้วย แล้วก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ได้ค่ะ ขยับลงมาแอร์จะเป็นแบบ manual นะคะ ก็ปรับความแรงความเย็นได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในกลุ่มของที่จุดบุหรี่ต่างๆ ที่วางของเกียร์ออโต้สี่ speed ค่ะนะคะด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของได้อีกหนึ่งจุดนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นช่องใส่เอกสารค่ะ ต้องบอกว่าคันนี้นะคะเน้นในเรื่องของการใช้งานจริงๆนะคะ ใครที่บอกกำลังมองหากับรถที่แบบเน้นในเรื่องของการจุนะคะ นั่งได้ถึงแบบเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งขนาดกลางๆ แล้วก็เน้นในเรื่องของการขับขี่ใช้ในชีวิตประจำวัน บอกเลยว่าคันนี้คือตอบโจทย์ค่ะ และนี่คือโซนด้านหน้า เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปชมกับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่คือที่นั่งแถวที่สองหรือว่าโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้คือแบบแอร์เย็นมาก <laughs> ทุกคนอีกนิดนึงคือจะหลับแล้วอะแอร์เย็นแรงมากเย็นไวมากค่ะ ทุกคนค่ะ ด้านหลังเนี่ยใครที่กังวลในเรื่องของความเย็นไม่ทั่วถึงไม่ต้องกังวลค่ะ ตอนนี้คือหน้าเย็นไปหมดแล้วนะคะนี่เลยเรามีแอร์นะคะ เป็นสามช่องตรงนี้นะคะ ก็เป่าทั้งแถวที่สองและแถวที่สามได้เลย โดยที่สามารถปรับระดับความแรงของลมได้ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของความกว้างแถวที่หนึ่งแถวที่สองนี่ก็นั่งสะดวกสบายนะ แต่ว่าแถวที่สามเนี่ยอาจจะต้องเป็นแบบน้องๆ หนูๆนะคะ เด็กน่าจะนั่งสะดวกกว่านะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่อาจจะต้องนั่งขัดสมาธิก็ได้นะคะ เพราะว่าข้างหลังค่อนข้างที่จะแบบมีพื้นที่จำกัดนิดนึงค่ะ แล้วก็สภาพตัวเบาะเนี่ยดูดีไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะคะ สภาพคือสมบูรณ์มาก ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดแบบนี้ใช้งานได้อีกนานค่ะ มาดูกับในเรื่องของระบบเสียงกันบ้างนะคะ คันนี้เขาก็จะมาพร้อมกับลำโพงทั้งหมด สี่ ตำแหน่งด้วยกันค่ะ และนี่ก็คือภายในตัวรถนะคะกับ TOYOTA Avanza นะคะรถปี สิ สิบเอ็ดจุดสิบสอง คันนี้ค่ะ มาดูกับเครื่องยนต์ด้านหน้ากันบ้างนะคะ เครื่องเดิมๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ ให้ดูสภาพตัวเครื่องเลย แล้วก็จุด mark จากโรงงานนะคะ ตัวฝากระโปรงแผ่นซับความร้อนนะคะ สติกเกอร์ต่างๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ จะให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง แรงม้า แล้วก็นะคะให้แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ สำหรับใครที่สนใจกับเจ้า Avanza คันนี้ค่ะ บอกเลยว่าเป็นรถ เอ็ม ทู เอ็ม ด้วย นั่นก็คือราคาพ่อค้าตัดพ่อค้าค่ะ เท่ากับว่าคุณจะได้รถสวยคัดสภาพเกรด A ในราคาถูกค่ะ คันนี้นะคะที่โตออโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ บอกเลยว่าราคา สองแสน กว่าคุณก็ได้รถแบบครอบครัวขนาดย่อมๆแบบนี้แล้วนะคะ ใครสนใจเนี่ยต้องรีบติดต่อเข้ามาเลยค่ะ นอกจากนี้ราคาถูกแล้วยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วย และเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลือกการผ่อนแบบสบายๆ ได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือน และยังมีกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง สอง ปีค่ะ ใครสนใจจับจองเป็นเจ้าของได้กับหมายเลขโทรศัพท์ของเรา ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกับ Facebook นะคะ เพจศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์และยังมีช่องทางอื่นๆอีกมากมายค่ะ หรือใครที่บอกว่าอยากดูรีวิวรถรุ่นอื่นๆเพิ่มเติม สามารถรับชมได้ผ่านทางช่อง YouTube ของเราค่ะ กับโตออโต้คาร์ Channel เข้าไปแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ใครที่บอกว่ากำลังมองหากับรถครอบครัวนะคะ รูปทรงกระทัดรัดขับขี่สะดวกสบาย สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ขับขี่ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย ที่สำคัญมาพร้อมกับราคาถูกราคาคุ้มค่าขนาดนี้ ต้องคันนี้เลยค่ะ กับ TOYOTA Avanza หนึ่งจุดห้า G รถปี สิบเอ็ดจุดสิบสอง ค่ะ คลิปนี้หมดหน้าที่ของแกแล้วค่ะ คลิปหน้ารับรองว่าจะนำรถสวยๆมาฝากทุกคนอย่างแน่นอน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ